ใครที่หาร้านเติมเกมอยู่นะครับ ร้านนี้เลย ร้าน Lexis Shop รับบริการฟาร์ม Blox Fruits King Legacy แถมยังรับกด game pass และผลปีศาจอีกด้วย ยังมีกด game pass Anime Fighter ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม ตอนนี้ช่อง HillyX นะครับ มีระบบสมัครสมาชิก member แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับผม
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง HillyX ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาแนะนำเจ็ดตัวละครที่ควรมีติด ID ของคุณไว้นะครับ ถ้าไม่มีตัวพวกนี้เท่ากับคุณเนี่ยโคตรพลาดเลยนะครับผม ซึ่งอันดับที่ผมมาจัดเนี่ยมาจากความคิดเห็นและก็ความชอบส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ผมก็อยากฝากให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูกันอยู่เนาะช่วยกันกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับมันเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานั่นเอง ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ็ดตัวละครนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับผม อันดับที่เจ็ด เดี๋ยวเราเริ่มจากอันดับที่อยู่ล่างที่สุดเลย อันดับที่เจ็ดนะครับผมยกให้กับตัวละครนี้เลย God Enel นะครับเหตุผลนะที่ผมให้ God Enel มาอยู่อันดับที่เจ็ดก็เพราะว่าเป็นตัวละครธาตุอ่าสีเหลืองนะครับหรือว่าธาตุสายฟ้านั่นเอง ซึ่งไอเกม All Star เนี่ยไอตัวละครธาตุสีเหลืองนะครับมันมีอยู่ประมาณสี่ตัวเองมั้งนะครับในเกม All Star เนาะซึ่งตัวละครมันยิ่งไม่มีธาตุนี้อยู่นะครับแล้ว God Enel เนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวที่สามารถตีแอร์ได้เอาง่ายเลยก็คือเป็นตัวละครธาตุหายากแล้วก็ตีแอร์ได้นั่นเอง มันดีตรงที่มันตีแอร์ได้นี่แหละเวลาอัปเกรดจะเพิ่มแต่ damage ระยะอะไรไม่เพิ่มนะครับความเร็วในการโจมตีไม่เพิ่มตีห้าวิเท่าเดิมระยะแปดสิบเท่าเดิมนะครับเพิ่มแต่ damage เท่านั้นเนาะ God Enel เนี่ยมันจะตีแอร์อ่าประมาณขั้นที่เจ็ดนะครับขั้นสุดท้ายเลย วง cursor ของ God Enel ก็ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมไม่ได้เล็กมากนะครับแล้วก็ตีเร็วด้วยนะตีห้าวิแต่ข้อเสียเลยก็คือมันไม่เพิ่มระยะนะครับระยะมันค่อนข้างสั้นเนาะระยะแปดสิบก็สามารถใส่ออฟเพิ่มระยะมาได้นะครับระยะก็น่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยนึงกันเลยทีเดียวหรืออาจจะร้อยกว่าๆเลยนะครับก็เป็นอีกตัวละครนึงนะครับที่ผมเนี่ยแนะนำเนาะควรจะมีติด ID ไว้เพราะว่าเป็นตัวละครเดียวที่สามารถตีแอร์ได้ในท่าที่หายากที่สุดนั่นก็คือท่าสายฟ้านะครับผมโอเคครับประมาณนี้ครับผมสำหรับอันดับที่เจ็ดเนาะ อันดับที่หก อันดับที่หกนะครับผมยกให้กับตัวละครตัวนี้เลยนะครับเอมิเลียจากเรื่อง Re:Zero นะครับคือคุณผู้ชมนะครับเคยประสบปัญหาไม่มีตัวละครแช่แข็งตัวแอร์หรือเปล่านะครับจะหมดปัญหาไปเลยถ้าคุณผู้ชมมีตัวละครตัวนี้นะครับเอมิเลียนะครับเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในเกมที่สามารถโจมตีปกติแช่แข็งตัวแอร์ได้นะครับขอเน้นเลยณตอนนี้อนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละครที่สามารถแช่แข็งตัวแอร์ได้นะครับแต่ยังไม่มานะแต่ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวก็คือเอมิเลียนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันแช่แข็งตัวแอร์ได้ยังไงนะครับแต่ผมเนี่ยจะทำการเสกมอนตัวแอร์ออกมาเลยนี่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 ครับผมแช่แข็งตัวแอร์ได้แถมมี skill กดด้วยนะครับเอมิเลียไอ skill กดของเขานะครับมันไม่มีอะไรเลยแค่แบบกดปุ๊บจะมีเอฟเฟกต์นี่เป็นการแบบเรียกพายุน้ำแข็งอะไร รอบๆตัวออกมาประมาณนั้นนะครับเออเอฟเฟกต์มีแค่นี้เลยกดเพื่อที่ให้แบบ skill สวยแค่นั้นนะครับ cooldown ค่อนข้างนานเลยนะครึ่งนาทีได้เลยนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอันดับที่หกเหตุผลที่ผมให้มาอยู่ในอันดับนี้ก็เพราะว่าเป็นตัวละครเดียวนะครับที่สามารถโจมตีปกติแล้วก็แช่แข็งตัวแอร์ได้เออเหตุผลก็ประมาณนี้ครับผมที่ให้มาอยู่ในอันดับที่หกเนาะ อันดับที่ห้า โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่าครับกับอันดับที่ห้านะครับนี่เลยตัวสีขาวๆนะครับแคนิกินะครับจากเรื่องโตเกียวกูลนะครับเออเหตุผลที่ผมให้มาอยู่ในอันดับที่ห้านะครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับเสกมันออกมาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแคนิกิเนี่ยเหตุผลที่ผมให้อันดับที่ห้าเพราะว่าอะไรนะครับดูเลยครับผมนี่ครับผมนี่ตีติดเลือดไหลตั้งแต่เริ่มเลยคือแบบใช้ตอนต้นเกมได้เลยตัวนี้ข้อดียังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดให้ดูตอนนี้คือ damage สามหมื่นเก้าพันละอันนี้คือผมทำเลเวลแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเองข้อดีเลยก็คือเป็นตัวละครที่ตีเร็วนะแคนิกิเออเป็นตัวละครตีติดเลือดถ้าคุณผู้ชมไม่มีตัวละครตีติดเลือดเนี่ยผมก็แนะนำตัวนี้เลยตัวนี้ก็คือสามารถทำห้าดาวขึ้นหกดาวได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปสุ่มหกดาวมันดีอ่ะเออตอนต้นเกมมันดีนะเพราะว่าพลังตั้งต้นมันก็ สามพัน แล้วอ่ะพอใส่ออฟไฟก็เป็น หกพัน คุณคุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันตัวละครเริ่มต้นที่ใช้เงินห้าร้อยบาทในการวางตี หกพัน แล้วก็ตีเลือดไหลอ่ะเออคุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันว่าแบบมันเก่งหรือเปล่าแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันเป็นตัวละครที่ระยะค่อนข้างสั้นนะครับแล้วก็วง cursor เนี่ยผมมองว่ายังถือว่าเล็กไปอยู่นะครับแต่แลกมาด้วยที่แบบมันตีเร็วก็ถือว่าดีเหมือนกันเนาะโอ้ยครับผมสำหรับอันดับที่ห้าก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคานิกิเคน อันดับที่สี่ อันดับที่สี่นะครับผมยกให้กับคนคนนี้เลยเสาหลักปานเสียงนะครับนามของเขาชื่อว่าอูซุยเทนเงงนะครับเป็นตัวละครอดีตนินจานะครับจากอนิเมะเรื่องนารูโตะไม่ใช่จากเทสึโนะยายบะนะครับข้อดีก็คือเป็นตัวละครตีติดเลือดไหลตีเร็วแล้วก็ระยะไกลนะครับไกลนะผมมองว่าไกลนะครับระยะ แปดสิบเก้าจุดห้า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อดีก็เป็นตัวละครที่ damage แรงตีเร็วระยะไกลแล้วก็เป็น เอ วี แบบโคนนะครับวงค่อนข้างโอเคเลยส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียเนี่ยหลักๆเลยเป็นตัวละครอ่าใช้เงินค่อนข้างแพงนะครับก็เงินในการวางเนี่ยผมมองว่าแพงไปนะ หนึ่งพัน บาทเวลาอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยอุซุยใช้เงินแพงมากเงินในการอัปเกรดแล้วก็การวางก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับแพงนะครับแพงมากเลยคุณผู้ชมก็ลองเลือกแล้วกันว่าจะสุ่มอุซุยหรือว่าสุ่มคานิกินะครับถ้าเป็นผมนะผมสุ่มอุซุยเลยเพราะอุซุยเนี่ยจะเป็นตัวละครแรกๆนะครับที่จะถูกหยิบจับมาใช้ในด่านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น challenge หนึ่งที่สู้กับมูซันเอาออฟไฟ challenge three ที่สู้กับไอเซนนะครับเอาออฟอิจิโกหรือว่าจะเป็นด่านใหม่ๆนะครับ raid สี่ raid ห้าอะไรอย่างนี้จะเป็นตัวละครแบบตัวแรกๆเลยที่ที่จะหยิบมานะครับเพราะมันเป็นตัวละคร meta เลือดไหลผมมองว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยถ้าเทียบกับพลังโจมตีของเขาเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะครับโอเคครับสำหรับอูซุยเทนเงงเสาหลักปานเสียงอันดับที่สี่ก็ตกเป็นของเขานะครับ อันดับที่สาม อันดับที่สามนะครับตกเป็นของเธอคนนี้นะครับเป็นหญิงสาวหนึ่งเดียวในเสาหลักนะครับเสาหลักปานแมลงชิโนบุจังนั่นเองชื่อของเขาเนาะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งจากดาบพิฆาตอสูรนะครับในเรื่องนี้คือแบบค่อนข้างกากเลยแต่พอมาอยู่ในเกม All Star นี่คือแบบโคตรโหดเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าชิโนบุเนี่ยมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงถึงมาติดอันดับที่สามนะครับชิโนบุนะครับมีข้อดีอย่างแรกเลยก็คือเท่าที่ผมเห็นนะเป็นตัวละครตีติดพิษนะครับใช่ครับมันเป็นตัวละครตีติดพิษซึ่งไอตัวละครตีติดพิษเนี่ยมันไม่ค่อยมีในเกม All Star นะครับมันมีอยู่แค่สองตัวมีมาเจแลนนะครับที่แบบโคตรกากเลยเออแล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือชิโนบุนี่แหละที่โคตรเก่งเลยนะครับชิโนบุนะครับเป็นตัวละครตีติดพิษซึ่งตัวละครตีติดพิษเนี่ยมันติดพิษหกครั้งนะครับก็คือชิโนบุตีไปแล้วครั้งนึงเลือดจะลดไปอีกหกครั้งนะครับคือถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะอันนี้คือผมพูดเท่าที่ผมเข้าใจเนาะเป็นตัวละครที่ดีนะครับมันติดพิษตั้งหลายรอบเนี่ยเออข้อดีก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างแรงเออใช่ damage กับล้านนึงเลยข้อเสียอย่างแรกนะครับก็เป็นตัวละครตีเดี่ยวเนาะแล้วก็ข้อที่สองนะครับเป็นตัวละครที่ระยะเริ่มต้นนี่ค่อนข้างสั้นนะระยะยี่สิบเองแล้วก็เงินในการอัปเกรดนะครับค่อนข้างแพงนี่คืออัปเกรดไปประมาณห้าขั้นแล้วนะครับใช้เงินไปตั้ง สามหมื่น แต่ยังตีเดี่ยวอยู่นะแต่พออัปเกรดขั้นที่หกนะครับเริ่มดีขึ้นมาหน่อยชิโนบุสามารถตีเป็น เอ วี โคนได้นะครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมผมก็ให้มาอยู่ในอันดับที่สามนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครตีติดพิษ damage ตั้งล้านกว่าเนี่ยถ้าทำเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะก็แนะนำนะครับถ้าซื้อขายได้ก็ซื้อมานะครับตัวนี้